สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะ คลิปนี้มาดูน้องแมวกินหญ้าค่ะ สวยงามเลย โอ้ลูกชายแม่ น่ารักในดูทุกตัวเลยค่ะ น้องเสือทองนอนค่ะ แต่เป็น น้องเสือทองนอนเล่นยังไม่มากินหญ้าค่ะ นี่ค่ะ หนูกินอยู่ข้างนอกได้ไหมครับ กินอยู่ข้างนอกได้ไหมลูก อ๋อ น้องเสือทองมาแล้ว คุณแม่ทองเทาค่ะ คุณแม่ทองเทายังไม่มาค่ะ คุณแม่ทองเทานอนค่ะ อุ้ยใครเนี่ย ใครเนี่ย น่ารักจังเลยเนี่ย สุดหล่อใครนะ น่ารักน่าเอ็นดูค่ะ บรรยากาศยามเช้า นำน้องแมวสวยๆมาฝาก FC ค่ะ ก็จะมีพี่ทอง4,000พี่ทองดำพี่ทองกราว น้องกวางทองค่ะ ตัวอวบนี่ค่ะ น้องหมีทอง น้องเสือทองค่ะ นี่ค่ะเดือทองน้อง น่ารักมากเลยค่ะ ลายเหมือนเสือค่ะ น้องหมีก็ลายเหมือนหมีค่ะ ส่วนคุณแม่ทองเทานอนค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องโคมพันตุลากันมาดูคุณพี่ทองดำค่ะนี่ค่ะ คุณพี่ทองดำกับพี่ทอง4,000ค่ะ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ หญ้าเคี้ยวๆอ่อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันค่ะ คมพันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในการทำงานทุกอย่างนะคะ ที่เป็นอาชีพสุจริต ก็ถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันนะคะ ท่านจะเดินไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้มีความสุขความ ปลอดภัยทุกเส้นทางเลยค่ะนี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ แมวเอ๋ยแมวเมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเมียวเมียว เดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขา น่าเอ็นดู รู้จักเอารัก เข้าต่อตั้ง คำคำซ้ำนั่ง ระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ ใส่ใจเอ่ย ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องโกงพันตุลากัน พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ